วิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงวิธีการทำงานเสมือนจริง ก่อนและหลังมีเครื่องมือช่วยถอดล้อรถตัดอ้อย ก่อนใช้เครื่องมือช่วยถอดล้อ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการถอดล้อนะครับ โดยจะใช้คนสองคนนะครับ ใช้เหล็กแป๊บในการงัดล้อขึ้นครับ เป็นขั้นตอนที่ใช้แรงเยอะนะครับทำให้เกิดอาการปวดหลังได้ เราจึงคิดค้นเครื่องช่วยถอดล้อรถตัดอ้อย CASE A8000 ถึง 9000 ในการสร้างชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ เราจะใช้การร่างแบบขึ้นก่อน ตัด เชื่อม แล้วก็ตามด้วยวัดขนาด เจีย แล้วก็ขัดสี ตามด้วยการพ่นสีนะครับ รูปก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
ลองใช้เครื่องมือช่วยถอดล้อ
ครับ จะมาสาธิต วิธีการทำงานของเครื่องช่วยถอดล้อ ใช้ให้รูสองรูนี้กับรูข้างหลัง ให้ตรงกับรูข้างบน แล้วก็รูข้างหลังสองรูนี้ครับหลักการง่ายคือ ประกบ แล้วก็ใช้น็อตตัวผู้สอดจากล่างขึ้นบน แล้วก็ใช้น็อตตัวเมีย ขัน ห้อยไว้ ใช้น็อตตัวผู้ ใช้น็อตตัวผู้ทั้งหมด4ตัวครับ ตัวเมีย4ตัวนี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเห็นดูครับ ครับพอใส่เสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้ ให้เกลียวตัวนี้ครับ ไปชนกับกระทะตรงนี้ เอาให้เขาเห็นมือ มือข้างในเนาะนี่ครับประมาณตรงนี้ เราก็จะใช้เบอร์30ยิงตัวเมียข้างหลัง ตรงนี้ให้มันชนวันนี้ครับ แล้วก็ออกแต่ของจริงเราต้องใช้แม่แรงค้ำยกช่วยด้วยเพราะว่ายางจะได้ไม่ยำพื้นไม่งั้นมันทิ้งน้ำหนักของที่ยางมันจะไม่ออก ครับประมาณนี้หลักการ